ลองขับมาหน้าเบิงนะครับ ตั้งแต่ก่อนนี่ทางตัวนี้มันเป็น แอล ซี เจ็ด อันเที่ยวนะครับ พอดีนะครับ แอล ซี เจ็ด เที่ยว บอดูเลขถนนบอดูเลขมาได้สบายแต่ พอมาเป็น เอ็ม ยู สี่ เก้า รู้สึกว่าจะเต็มเต็มถนนเลยนะครับ เพราะว่า ล้อหลังมันกว้างแห้งนะครับ แอล ซี เก้า เอ็ม ยู สี่ เก้า นี่นะครับนี่ ล้อหลังมันจะกว้างมาก มันจะกว้าง พอๆกับไอ้ เอ็ม หก ศูนย์หกสอง เอ็ม ยู ห้าเจ็ด พุ่นนะครับ แต่ว่าบ่ถึงนั่นหรอก นะ มันจะกว้างนะครับ อุปกรณ์นี้บ่น่าเชื่อว่าจะจะใช้ตัวเดียวกันนะครับกับ หกสอง หกศูนย์ ห้าห้า ห้าเจ็ด นะครับ เป็นอุปกรณ์ตัวเดียวกันเลยนะครับ รหัส ผ่านโรตารี่ตัวเดียวกันนะครับโรตารี่อาจจะ โมเมนตัวเดียวกันนะครับ อาจจะ มันเป็นถ้าเป็นโรตารี่รู้สึกว่าจะเป็น อาร์ เอ็กซ์ สองสองศูนย์ จี กับ จี เอ นะครับ มันมีสองรหัส บอรู้สึกว่าบอรู้ว่าสองรหัสนี้มันจะแตกต่างกันขนาดไหนนะครับ แต่ว่าขนาดความยาวนะเท่ากันนะครับ นี่ ว่าจะซื้อ เวทหลังมาใส่ครับจักลูกหนึ่ง แต่ว่าพอไปดันแล้ว ถ้าเปรียบเทียบกับอ่า แอล ซี เจ็ด แอล ห้าสิบ เนาะ ดีกว่าเยอะครับ ดีกว่าเยอะมากเลยนะครับ เหมือนพี่กับน้องครับ พี่คนโตกับ น้องคนสุดท้องเลยนะครับ กระทะล้อหน้านะครับ มาอยู่กับผมผมกับจับ กลับเรียบร้อยนะครับโมเป็นกลับไหมสลับล้อซ้ายมาอยู่ล้อขวานะครับ แล้วก็ มองนี้มันก็จะโล่งนะครับเราจะทำความสะอาดได้ง่าย แล้วก็มันจะไม่เหมือนของ แอล ซี เจ็ดห้าศูนย์ นะครับ ที่สลับแล้วต้องมีอ่า ทำเป็นแผ่นเพจมาห้องนะครับ มาห้อง เพราะว่าของรุ่น L กระทะล้อมันจะบ่เรียบนะครับ แต่ว่า เอ็ม ยู นี่ เอ็ม ยู สี่เก้า นี่กระทะมันเรียบนะครับ สามารถสลับได้เลยนะครับ สลับได้เลย นะ อ่า ขั้นทรงเลี้ยวนี่ก็ต้องเปลี่ยนนะครับ แล้วก็ ซีลตัวนี้นะจะเปลี่ยนตัวซีลนะครับ มันตัวตัวตัวที่มันต่อกับอ่ากระบอกทรงนะครับ อ่าโบเป็นซีลไหม ยางหุ่มมันมันออกเบิดแล้วนะครับ แต่ว่ายังแน่นอยู่ แต่ว่ายังแน่นอยู่ นะครับ นี่พอพ่อเฮาอ่าสลับล้อล้อซ้ายมาล้อขวา ล้อข้างหน้านี่นะครับ มันก็จะสวยนะครับ มันเกือบเสมอกับล้อหลังนะครับเนี่ย เกือบเกือบเสมอ ล้อหน้ามันจะกว้างสมส่วนนะครับถ้ามาเดิมๆนะครับ มาเดิมๆมันจะกว้างกว่า สี่เจ็ดห้าศูนย์ นิดหน่อย นิดหน่อยแค่นั้นนะครับพอเขามาสลับออกแนวนี้ดูสวยดูใหญ่ดูลงโตนะครับ สำหรับ เอ็ม ยู สี่ เก้า นี่ ถ้าสิซื้อ ประมาณ สี่เก้าห้าสิบนี่ผมว่า เอ็ม ยู สี่เก้า นี่ คุ้มงุ่น คุ้มเงินกว่ากันนะครับ คุ้มเงินกว่ากันผานก็ได้ใส่ผานรุ่นใหญ่นะครับ แต่ว่ารถรุ่นนี้มันทวงหนามากนะครับ อ่าเท่าที่จับอาการได้ถ้าบ่ทวงหนานี่ไปใส่ผาน หลังผานหกนี่ล้อหน้าแทบจะยกเลยนะครับ เพราะว่า มันจะเบาหน้าเขาเลยใส่ถ่วงหน้ามาให้นะครับ น่าจะ ก่อนละสามสิบสองกิโลนะครับ สี่ก้อนแล้วก็มี ลูกนี้อีกก้อนหนึ่งนะครับบอรู้ว่าจะกิโลนะ ถ่วงมาข้างหน้าดีมากนะครับ แต่ว่า บ่หูว่าพวกนี้มันจะแผ่หรือบ่นะครับ แต่ก็คงบ่เป็นหยังหรอกมั้งครับเขาน่าจะ คำนวณมาแล้วหรือเปล่านะครับ แต่ว่าความสึกหรอต้องต้องเกิดขึ้นกว่าปกติกว่าบ่มีถ่วงนะครับผมว่า แต่ว่าถ้าบ่มีถ่วงนี่ ยกพานขึ้นล้อหน้าแทบจะลอยเลยนะครับ มันเบาหนา การใส่งานจริงกับบ่ทันได้ไปไถนะครับเพิ่งเอามาวันที่สองเองนะครับ นี่มือสองครับมือหนึ่ง มือหนึ่งผมว่ามันมันเหนื่อยนะครับ มันเหนื่อยก็เลยว่าเออเล่นเป็นมือสองดีกว่า อันนี้ ต่อมือเขามานะครับ เขาให้เอาไปดูแลต่อเหลืออีกสามงวด งวดละประมาณแสนเจ็ดนะครับ เลขกลมๆนี่ ก็ ที่หลักๆก็ต้องเปลี่ยนยางนะครับ เปลี่ยนยาง ว่าจะเอายางอ่า เก้าจุดห้าขอบยี่สิบมาใส่นะครับ นี่มันยาง แปดจุดสาม เก้าจุดห้า กะ น่าจะกว้างกว่านี้นิดนึงนะคิดว่าน่าจะได้นะครับ เพราะว่าก็เห็นเขาใส่อยู่เห็นใน YouTube นั่นแหละ แล้วก็ลูกหมากสองข้างนี่ต้องเปลี่ยนครับ ลูกหมากสองข้างนี่ต้องเปลี่ยนต้องเปลี่ยนแล้วก็ซีลนะครับซีลกับหัวแล้ว ซีลบ่เคยแกะนะครับ ลูกหมากอันนี้ก็เดิมนะครับ เดิมทั้งสองฝั่ง ทนใช้หรือว่าใช้ทนไม่รู้นะครับ <laughs> น่าจะทนใช้นะครับ ใบมีดรุ่นนี้เดิมๆกับม้วนดีกว่าหาศูนย์สี่เจ็ดนะครับ ไปไถเบิงนิดน้อยแล้ว นะ เดี๋ยวต้องเฮ็ดสีหมองนี้ได้นี่ นะครับต้องใบปัดมาปัดออกกับเฮ็ดสี ถ้าเป็นกระทะจับน็อตเหมือนข้างหลังนี่นะครับ กระทะจับน็อตเหมือนข้างหลังนี่จะสวยนะ จะสวยมากเลยนะครับ แต่ว่าจริงๆแล้ว ถ้าใส่ล้อหน้าสเปคของ เอ็ม หกศูนย์หกสอง เป็นขอบ ยี่สิบสอง มาให้นี่จะจะลงโตเลยนะครับ จะลงโต อ่ามันจะสมส่วนนะครับล้อหน้านี่มันใหญ่กว่าอ่า แอล สี่เจ็ด นิดเดียวนะครับ ถ้าได้ล้อ เอ็ม หกสอง มาใส่ นะน่าจะลงโต แต่ว่าจะเอาของ เอ็ม หกสอง มาใส่เลยบ่ได้นะครับ เพราะว่าเฟืองมันบ่ได้รอบกันนะครับ เปลี่ยนแปลงได้แค่หน้ายางนะครับ แต่ว่าเส้นรอบวงอยากให้ล้อสูงขึ้นใหญ่ขึ้นเฮ็ดบ่ได้นะครับ เขาให้นี่ครับพี่น้องของผม นอนลง นอนลงเต็มเลยแต่กี้เขางามงาม นอนลงกินเกรียนเลย แต่ว่า ผมกับบ่ได้เอายามาฉีดนะ ผมคิดว่าถึงเวลามันจะหนีเองนะครับ แต่ว่าตอนนี้ก็ยังบ่หนีอยู่ เขามันจะเป็นแดงๆ แต่ว่าผมว่ามันต้อง มันต้องปงเขามันต้องปงเพราะว่าเวลา เขาตัด ตัดจ้ำเลยมันก็ยังปงนะครับภาษานอนกินซ้ำเนี่ยผมคิดว่า น่าจะปงนะครับเดี๋ยวหายเวลาประมาณอาทิตย์หนึ่งน่าจะกลับมาเขียวนะครับ ให้นี่ที่กันนะครับ ให้นี่แต่ก่อนนี่ก็หญ้าหลาย หญ้าท่วมเขาเลยล่ะ พอมาหอดมื้อนี้ หญ้าเริ่มยุบนะครับ อายุหญ้าคิดว่ามันจะสั้นกว่าข้าวนะครับ มันจะยุบเข้าขึ้นปะนี่ เอาปุ๋ยมาหว่านเลยนะครับ ลองขับมาหน้าเบิ้งนะครับก็โอเคอยู่นะครับ แต่ว่าความแรงนี่ผมว่าถ้าติดเทอร์โบนี่จบเลยนะครับ ติดเทอร์โบนี่จบเลย อยากได้เทอร์โบของ เอ็ม ยู ห้าห้า หรือห้าเจ็ดมาใส่นะครับ เพราะว่าผมอยากให้มันอ่า เหมือนของออกจากโรงงานนะครับบ่มักแต่งจึงได้บุอายุมันหลายแล้วบ่คือแต่สมัยเป็นวัยรุ่นนะครับ ผมอยากได้แบบว่าเดิมๆนะครับ เหมือนเดิมๆเหมือนออกจากโรงงานประมาณนี้นะครับผม คลิปนี้มีส่ำนี้ครับผม สวัสดีครับ